สวัสดีค่ะทุกคนค่ะก็มาเจอกับเมย์ใน channel ของเมย์กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยก็จะมารีวิวคุชชั่น 5 แบรนด์ด้วยกันที่เมย์คิดว่าให้งานผิวสวย ผิวดูเหมือนผิวแบบผิวดีอะไรเงี้ยนะคะ ก็เลยเลือกมา 5 ตัวที่ใช้อยู่ประจำแล้วก็ลองใช้จริงๆนะคะ แล้วก็สรุปมาแบบเป็นโน้ตแบบนี้เลยนะ ผิวเมย์เนี่ยเป็นผิวธรรมดาค่อนไปทางแห้งนะคะ ก็คือเป็นแบบบางช่วงก็แห้งอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยจะต้องมีการบำรุงมากหน่อย ก็สีผิวนะคะ จะเป็นสีผิวแบบ neutral นะคะ ก็คือดูจากเส้นเลือดที่ข้อมือนะคะ ก็คือจะมีทั้งสีเขียวสีม่วงอะไรอย่างงี้เลยเนาะรูขุมขนก็มีอยู่ตรงหน้าแก้มนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะเป็นปัญหาที่เมย์กลุ้มอกกลุ้มใจอยู่เหมือนกัน ก็คือปัญหาเรื่องรูขุมขน ส่วนตัวนะคะ เวลาเมย์ใช้คุชชั่นเนี่ยเมย์ก็จะไม่ค่อยเซ็ตแป้งนะคะ แล้วก็ถามว่ามีทดสอบเรื่องการติดแมสไหมก็คือเมย์ไม่ได้ใส่แมสมาเกือบปีแล้วก็เลยไม่ได้ทดสอบตัวนี้นะคะ ก็เลยไม่สามารถที่จะบอกเพื่อนๆได้ว่าน้องเขาติดแมสไหมก็จะได้เป็นแบบผิวจริงๆ จากงานคุชชั่นเลยนะคะทุกคนก่อนที่จะไปรับชมกันนะคะเมย์ก็ฝากกดไลค์กด subscribe channel ของเมย์ด้วยนะคะรีวิวกันเลยนะคะเมย์ก็เรียงตามลำดับพยัญชนะแล้วกันเนาะไม่ได้เรียงว่าอันไหนชอบมากสุดน้อยสุดอะไรนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ มาเริ่มกันที่ตัวแรกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบรนด์สัญชาติญี่ปุ่นนั่นเองนะคะ ก็คือจะเป็นนี่เลย CanMake ตัวนี้เลยนะคะ ก็เป็นแบรนด์สัญชาติญี่ปุ่นเนาะ Foundation Face Color นะคะ เป็นเบอร์ G02 นะคะ ตัวนี้เขามีมาให้เลือก 2 สีก็คือ G01 กับ G02 เมย์ใช้เป็น G02 นะคะ ก็คือพอดีผิวมากๆเลย ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าเป็นคุชชั่นไหม แต่ว่าอารมณ์เหมือนรองพื้นเนื้อครีมที่อยู่ในรูปแบบตลับก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แต่ว่าจะมีความแตกต่างจากปกติตรงที่ด้านนี้เสี้ยวพระจันทร์ของเขานะคะ คือจะเป็นเนื้อไฮไลท์ การใช้งานอะไรต่างๆ ก็เหมือนคุชชั่นเลยนะคะ ก็คือจะเป็นอารมณ์แบบมีพัฟแบบนี้มาให้นะคะ เนื้อรองพื้น เนื้อครีม แล้วก็จะมีเป็นไฮไลท์ใส่มาเป็นรูปแบบพระจันทร์เสี้ยวแบบนี้เลย เหมือนจะเป็นคอลเลกชันที่เขาทำคอลเลกชันของเซเลอร์มูนอะไรอย่างงี้มั้งเนื้อก็คือดีมากสวยมากนะคะ อันนี้เนี่ยเมย์ว่าเหมาะกับคนที่ผิวมันนะคะ ถ้าผิวแห้งเนี่ยจะต้องบำรุงเยอะๆหน่อย เหมาะกับสภาพอากาศบ้านเรามากเลยอะอย่างเช่นประเทศเราเนี่ยก็ทั้งร้อนแล้วก็ชื้นด้วยนะคะ ก็ช่วงนี้ฝนจะตกหนักแล้วก็มันจะชื้นเนาะ เวลาใช้อะไรบางทีหน้าก็จะแบบเมือกๆแต่ตัวนี้ไม่เป็นนะทุกคน ให้งานผิวที่ดูเป็นผิวจริงๆอะมีความเป็นพื้นผิวผิวจริงมากๆ แล้วก็ไม่ matte แล้วก็ไม่มันจนเกินไปนะคะวันนี้ก็คือได้ผิวที่สวย ผิวสวยแบบตื่นมาผิวแบบนี้เลยแบบ woke up like this นะคะ ก็คุมมันได้ดีมากๆเลยประมาณ 6 ชั่วโมงเนี่ย ผิวก็จะเริ่มแบบมีน้ำมันออกมานิดนึง แต่ว่าหน้าไม่ได้ดูมันนะ แล้วผิวก็จะดูผ่องสวยดีมากๆนะคะ แล้วก็ไม่ drop ด้วยนะ เรื่องพรางรูขุมขนเมย์ว่าพรางรูขุมขนได้ดี แล้วก็ปกปิดตั้งแต่บางๆ ไปจนถึงปกปิดปานกลางนะคะ ถ้าใครที่อยากจะปกปิดเพิ่มอาจจะต้องลงเป็นคอนซีลเลอร์เนาะ ส่วนตัวเนี่ยเมย์ชอบนะคะแล้วก็แพ็กเกจเขาก็คือน่ารักมากนะคะ แล้วก็จะมีเป็นแบบพัฟมาให้พัฟก็นุ่มเป็นแบบอย่างเงี้ย ก็กระจกก็บานใหญ่ด้วยนะคะ ตัวนี้ไม่ตกร่องแล้วก็ไม่เป็นคราบด้วยนะคะ ส่วนตัวนะคะเมย์ให้ 5 เต็ม 5 เลยนะคะทุกคนทั้งเรื่องการใช้งานแล้วก็คุณสมบัติที่ได้มาแล้วก็แพคเกจจิ้งอะไรอย่างเงี้ยก็คือเหมาะกับการพกพาดีมากเลย ตัวนี้ก็ไม่แน่ใจว่าจะถือว่าเป็นคุชชั่นหรือเปล่า เพราะว่าเขาไม่ได้เอาเนื้อรองพื้นใส่ลงไปในฟองน้ำนะคะ ตรงในตลับอะไรเงี้ย แต่อันนี้จะเป็นรองพื้นเนื้อครีม การใช้งานเมย์ว่าก็ไม่หนาหนักจนเกินไป แล้วก็ให้งานผิวสวยดีมากๆเลยนะคะ อันนี้เมย์ซื้อมาจากวัตสันประมาณ 400 กว่าบาท คุ้มเงินมากๆ ตัวนี้ถ้าหมดก็จะซื้อซ้ำนะคะ เพราะว่า ใช้ดีอะชอบนะคะ ตัวต่อมานะคะก็จะเป็นของแบรนด์เกาหลีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบรนด์ที่ดังมากๆเลยนะ หลายๆคนก็ใช้กันก็คือจะเป็นตัวนี้เลยนะคะ เป็น Clio ตัวนี้นะคะ ก็เป็นเบอร์ 3.5 BO เมย์รู้สึกว่าเขาทำสีมาค่อนข้างที่จะขาวมากๆเลยทุกคนก็คือตัวนี้นะคะก็จะขาวกว่าผิวเมย์ไปประมาณ 1-2 เฉดเลยนะคะ เมย์ใช้เบอร์ที่เกือบจะเข้มที่สุดแล้วอะก็ยังรู้สึกว่าขาวไปกว่าผิวเมย์คิดว่าถ้า refill อะไรหมดแล้วนะคะ ก็จะเปลี่ยนไปซื้อเป็นตัวเบอร์ 4 ของเขาก็คือเบอร์ที่เข้มที่สุดน่าจะพอดีผิวเมย์มากกว่านะคะ เพราะตอนนี้เมย์ใช้เป็นเบอร์ 3.5 BO Vanilla นะคะ แต่ว่าช่วงนี้เมย์ผิวขาวขึ้นก็เลยก็ใช้ได้อยู่ไม่ได้แบบดูวอกดูลอยมาก ก็จะเป็นแพ็กเกจประมาณนี้นะคะทุกคน แพ็กเกจก็คือสวยมากนะคะเราจะมีพัฟเป็นแบบนี้นี่ก็จะเป็นนุ่มๆแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือเข้าร่องเข้าซอกได้ดีมากๆเลยอย่างเงี้ยแล้วก็จะเป็นตัวคุชชั่นก็จะเป็นแบบนี้ โทนสีทำมาค่อนข้างที่จะอมเหลืองโอเคอยู่นะ แต่ว่าไม่ได้เหลืองอ๋อยแบบดีซ่าอะไรขนาดนั้น อย่างผิวเมย์เนี่ยก็ใช้ได้แหละ แต่ว่าจะสว่างกว่าผิวไปนิดนึงเนาะ จริงอะไรก็คือ สวย รู้สึกว่าเนื้อค่อนข้างที่จะปกปิดได้ดีมากๆ ให้งานผิวที่สวยปกปิดดี แล้วเนื้อค่อนข้างที่จะมีความหนานิดนึงในความรู้สึกของเมย์นะ แต่ถามว่ามันดูโบกดูหนักไหมก็ไม่นะ คุมมันได้โอเคนะคะ ประมาณ 5-6 ชั่วโมงอะไรประมาณนี้ ถ้าผ่านไปเนี่ยผิวก็ไม่ drop ไม่หมองเลยนะคะ หน้าก็ผ่องดีมาก แต่ว่าจะติดนิดนึงเมย์รู้สึกว่าจะเป็นคราบช่วงร่องจมูกร่องแก้มอะไรเงี้ย แล้วก็ใต้ตาอะไรเงี้ย เวลาเมย์ลงเมย์ก็จะลงถึงแถวนี้พอนะคะ แล้วตรงเนี้ยจะเกลี่ยบางๆเอามือแบบลูบๆบางๆเอาเนาะ ก็จะแก้ปัญหาเรื่องคราบได้ดีนะคะ ตัวนี้นะคะเมย์ก็แนะนำให้เลือกสีที่พอดีกับผิว เพราะว่าเขาไม่ drop ไม่หมองเลย ไม่ต้องไปเผื่อเลยว่าเฮ้ยเผื่อ drop หรือเปล่าอะไรเงี้ยนะคะ ก็คือทาไปสีไหนผ่านไปหลายชั่วโมงจนกระทั่งล้างหน้าก็ยังเป็นสีนั้นอยู่ เพราะฉะนั้นเลือกสีให้พอดีผิวหรือว่าเป็นสีที่เราต้องการเนาะ อย่างเมย์เนี่ยก็จะขยับไปเป็นเบอร์4นะคะที่เข้มกว่านี้หน่อย เพราะว่าตัวนี้รู้สึกว่าจะขาวไป ขนาดเมย์แบบผิวขาวขึ้นมาจากแต่ก่อนนิดนึงแล้วใช้ก็ยังรู้สึกว่าโอ้น้องก็ยังขาวอยู่อะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็ชอบนะตัวนี้เหมาะกับวันที่จะไปงานที่แบบต้องการผิวกริบหน่อยแต่ว่ายังได้ผิวสวยอยู่นะคะ ก็แบบมีความปกปิดเหมาะกับผิวมันนะ แล้วก็ถ้าผิวแห้งเนี่ยก็ต้องบำรุงดีๆเหมือนกัน ถ้าผิวแห้งเนี่ยเราไปทาบางทีก็อาจจะเป็นคราบได้ แนะนำว่าให้บำรุงดีๆ ตัวนี้เมย์ให้ 4.5 เต็ม 5 นะคะ เพราะว่าหักเรื่องสีนิดนึงที่เขาทำออกมาแบบว่าเฉดขาวไปหน่อยนะแต่โดยรวมก็ชอบนะคะ หมดก็จะซื้อซ้ำแหละ ตัวนี้นะคะก็ให้งานผิวที่กริบแล้วก็มีความแบบกึ่ง matte ๆหน่อยนึง แต่ว่าเวลาโดนแสงก็ยังเล่นแสงดีอยู่ ผิวตึบผิวปกปิดอะไรเงี้ย งานปกปิดนะคะ ก็คือตัวนี้ตอบโจทย์มากๆนะคะ มาถึงตัวที่ 3 กันแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบรนด์เกาหลีอีกเหมือนกันนะคะ ก็คือจะเป็นแบรนด์ Espoir นะคะ เป็นแบรนด์นี้เลย อันนี้ก็คือแบบชอบมาก ชอบมากจริงๆนะคะ อันนี้ก็เป็นเบอร์ 23 นะคะ พอดีกับผิวเมย์มากๆ แล้วก็พัฟอะไรอย่างเงี้ยทำมาแบบนุ่มนิ่มอะพัฟของเขามีความแบบ นุ่มแล้วก็จะเป็นแบบนี้ แตะลงไปที่ผิวก็คือสบายผิวมากๆนะคะ ให้งานผิวที่ดูเป็นธรรมชาติ แล้วก็ปกปิดด้วย แต่ถามว่าผิวสวยสบายผิวไหมก็จะเบาผิวกับตัว Clio นิดนึงนะคะ แล้วก็ให้งานผิวที่มีความเล่นแสงมากกว่า มีชอบตัวนี้แล้วที่สำคัญเนี่ยเฉดสีเขาทำออกมาดีมากๆนะคะ ก็คือจะเป็นเฉดสีที่พอดีผิวเมย์เลยก็คือเบอร์ 23 เป็นสีเบจนะคะ ก็ชอบนะคะ แล้วก็คุมมันได้ดีด้วย ได้ finish ผิวที่สวยเป็นธรรมชาติมากๆนะคะ แล้วก็ปกปิดคุมมันดีนะแล้วไม่มีอะไรจะติเลย คือชอบไปหมดเลยอะทั้ง packaging ด้วย แล้วก็ตัวพัฟตัว เนื้อคุชชั่นด้วยนะคะ ก็คือชอบเมย์ให้ 5 เต็ม 5 เลยนะคะ แต่ว่าตัวนี้จะบางเบากว่าตัว Clio นิดนึงเนาะ ก็เลือกดูแล้วกันว่าใครชอบแบบไหนนะคะ โดยส่วนตัวเมย์ก็ชอบหมดเลยอะที่มารีวิว 5 ตัวนะคะ ก็คือชอบหมดเลย เลือกใช้สลับเอาตามสภาพอากาศนะคะ ถามว่าหมดจะซื้อซ้ำไหมนะคะ ซื้อซ้ำแน่นอนอีกเช่นกันนะคะทุกคน ตัวต่อมานะคะก็จะเป็นแบรนด์ที่มีราคาที่สูงขึ้นมาเป็นอารมณ์เหมือนดีไซเนอร์แบรนด์อะไรเงี้ย แต่เขาก็มีเป็นเครื่องสำอางเป็น beauty line ออกมาด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นของนี่เลยแบรนด์ Giorgio Armani นะคะ ก็คือจะเป็นรุ่นที่เป็นแบบ Essence in Balm Mesh Cushion ก็เป็นตัวเบอร์ 3 นะ เมย์จัดมาเป็นเบอร์ 3 ปกติอะเมย์จะใช้รองพื้นอะไรของเขาเป็นเบอร์ประมาณ 4.5 อะไรประมาณนี้ ก็เลยเอาเบอร์ 3 มาลองสรุปก็คือวันนี้ทานะคะ ก็รู้สึกว่าจะขาวไปกว่าผิวนิดนึง แต่ว่าให้งานแบบงานผิวสวยงานผิวกระเบื้องเคลือบมากๆเลยทุกคนดูดิ แบบ คือเวลาเมย์ลงคุชชั่นอะเมย์จะไม่ค่อยลงแป้งนะคะทุกคนก็อยากให้ ได้เห็นงานผิวของเขาจริงๆ ก็คือ งานผิวสวยมากๆ อันนี้เป็นแบบนี้ อันนี้จะเหมาะกับคนที่ผิวธรรมดาไปจนถึงผิวแห้งนะคะ ถ้าใครผิวมันเนี่ยก็ อาจจะต้องเซตแป้งเนาะ พอเราเซตแป้งมันก็จะทำให้ finish ที่ได้จากตัวคุชชั่นเนี่ยหายไป โดยส่วนตัวก็คือชอบงานผิวของเขามากๆนะคะ เป็นการลงทุนที่คุ้มค่ามากๆเลย แต่ว่าตัว refill ถัดไปนะคะ เมย์คิดว่าน่าจะซื้อเป็นเบอร์ที่ขยับขึ้นมาอีกสักเฉดอะไรประมาณนี้นะคะ ก็น่าจะโอเค แล้วก็คือแบบ เฮ้ยสวยมากๆเลยเมย์ชอบสีแบบสีน้ำเงินสีแดงอะไรอย่างนี้อยู่แล้วนะคะ ก็คือซื้อเพราะ packaging แหละตอนแรกเอาตรงๆนะคะ แต่พอมาใช้แล้วแบบ เฮ้ยได้งานผิวสวยมากๆจริงๆนะคะ ตัวนี้ปกปิดน้อยจนถึงปานกลางนะคะ แล้วก็ถ้าอยากจะปกปิดแบบเพิ่มเนี่ยเน้นให้ลงเป็นคอนซีลเลอร์เอาละกันนะคะ เพราะว่าตัวเนี้ยเขาให้งานที่แบบงานผิวเบาๆ แต่ว่าผิวสวยอะทุกคน แล้วอันนี้นะคะก็ ไม่ค่อยคุมมันเท่าไหร่เน้นทาแบบไปทำงานออฟฟิศหรือว่า ในวันที่ใช้ชีวิตในวันที่อากาศแห้งๆ หรือว่าไปเที่ยวในที่หนาวๆ หรือว่าไปเที่ยวแบบ อากาศหนาวๆ ใช้ชีวิตในที่หนาวๆ อะไรประมาณนี้เหมาะเลยนะคะ ช่วงขึ้นเครื่องบินหรืออะไรอย่างเงี้ยก็โอเคนะ เพราะว่าบางทีอยู่บนเครื่องบินเมย์ว่าอากาศมันค่อนข้างที่จะแห้งอะความรู้สึกเมย์นะ ตัวเนี้ยก็ไม่ได้คุมมัน แต่ก็ไม่ได้ทำให้หน้ามันเมือกเพิ่มเลยทุกคนก็คือทาไปผิวเป็นยังไงนะคะ ผ่านไปก็จะเป็นอย่างนี้อยู่แบบสวยไม่เป็นคราบคุ้มเงิน อยากให้ลองหลายคนอาจจะลองตัวแบบรุ่นสีแดงรุ่นอะไรของเขาไปแล้ว รุ่นสีน้ำเงินนะคะ ก็คือปังมากเลยอันนี้ packaging คือสวยแล้วก็ถามว่าจะซื้ออีกไหม ถ้าหมดซื้ออีกแน่นอนนะคะทุกคน เพราะว่าชอบมากๆจริงๆ ส่วนตัวเมย์ให้ 5 เต็ม 5 เลยนะคะ ไม่มีอะไรหักเลย เพราะว่าชอบมากจริงๆ ตั้งแต่ packaging finish ผิวงานผิวที่ได้นะคะ ก็คือ love ค่ะ ตัวสุดท้ายนะคะ ก็เป็นแบรนด์ที่ดังนะคะ แล้วก็ราคาน่ารักด้วยนะคะ ก็คือจะเป็นของrom&nd นะคะ นี่ตลับสวยไหมทุกคน มีความแบบมุกมุกเอยเอยใดๆนะคะ แบบนี้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นรุ่น Clear Cover Cushion นะคะ ก็จะเป็นเบอร์ 3 นะคะ ก็เป็นเบอร์เบจ23 นะคะ พอดีผิวนะ ก็ได้กระจกมา 1 บาน แล้วก็มี puff cushion แบบนี้นะคะ แล้วก็เนื้อคุชชั่นจะเป็นแบบนี้ ตัวนี้จะเป็นรุ่น Clear Cover นะคะ ไม่ใช่รุ่น New Cover ที่เป็นไวรัลเนาะ ส่วนตัวนี้เนี่ยก็จะให้งานปกปิดนะคะ แล้วก็ผิว glow ผิวแบบฉ่ำมากกว่า มีรู้สึกนะคะ จากการที่ดูรีวิวเนาะ ยังไม่เคยใช้รุ่นนั้นเหมือนกันแหละ แต่ว่าตัวนี้จะมีความ glow แล้วก็ให้งานปกปิดเหมือนกัน ให้งานปกปิด แต่ถ้าใครที่ผิวมันเนี่ยอาจจะไปตัวนั้นนะคะ แต่ถ้าใครที่ผิวผสมไปจนถึงผิวแห้งเนี่ย ตัวนี้เมย์ว่าโอเคเลย ใช้แล้วก็คือให้ผิวแบบ glow glow แบบกึ่งกำมะหยี่หน่อยๆ ไม่ถึงกับว่า glow จนเมือกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถามว่าให้งานผิวสวยไหมสวย แล้วก็ปกปิดนะคะ แต่จะแอบเป็นคราบนิดนึง มีคราบตรงช่วงแบบร่องเขาเรียกอะไรร่องน้ำหมากร่องแก้มตรงนี้นิดนึงนะคะ แล้วตรงใต้ตาเนาะ แต่โดยรวมแล้วเมย์รู้สึกว่าคุ้มกับราคามากๆเลยนะคะ ตัวนี้ ถ้าใครอยากจะให้ผิวแบบ matte ขึ้นหน่อยก็อาจจะเซตแป้งได้ แต่ส่วนตัวเวลาเมย์ใช้คุชชั่นเนี่ย เมย์ก็จะไม่ค่อยลงแป้งนะคะ เพราะว่าอยากได้ finish ของคุชชั่นจริงๆเนาะ ส่วนตัวเมย์รู้สึกว่าใช้ได้ทุกสภาพผิวเลยนะคะ ตั้งแต่ผิวมัน ผิวธรรมดา ผิวผสมไปจนถึงแบบ ผิวแห้งอะไรอย่างนี้นะคะ ก็น่าจะใช้ได้ เพราะว่า บางทีผิวของเมย์ก็เปลี่ยนแปลงไปตามสภาพอากาศก็ใช้ได้โอเคเลยนะคะ อันนี้นะคะก็คือตลับสวยมากทุกคนแบบ โอ้โหสวยมากจริงๆอะเอาจริงๆเลือกซื้อมาเพราะ เพราะตลับก็จะคุมมันแบบคุมมันกลางๆประมาณ 4-6 ชั่วโมงประมาณนี้นะคะ หน้าก็จะเริ่มมีความแบบมันๆ glow ๆออกมา แต่ว่าก็ไม่ได้ดูเมือกอะไรนะ แล้วก็อาจจะมีคราบตรงนี้นิดนึงนิดเดียวนะคะ ก็เอามือลูบๆก็แบบเอามือแบบเกลี่ยๆเงี้ยก็หายแล้วนะคะ โดยส่วนตัวเมย์ให้ 4.5 เต็ม 5 นะคะ ก็คือชอบมากๆเลย แต่ว่ารู้สึกแอบมีคราบนิดนึงก็เลย หักน้องเข้าไป 0.5 ละกันนะคะ ถามว่าถ้าหมดเนี่ยจะซื้อซ้ำไหมก็ซื้อซ้ำนะทุกคน เพราะว่าอะไร ชอบนะคะ เนื้อของเขาก็คือทำออกมา glow แล้วก็ปกปิดดีด้วย โอเคก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวคุชชั่นทั้ง 5 ตัวนะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันอ้อแอบมีเป็นรองพื้นเนื้อครีมที่อยู่ในรูปตลับอะแทรกตัวหนึ่งก็คือตัวแรกนะคะ ก็ตีๆไปว่าเป็นคุชชั่นละกันเนาะสำหรับเพื่อนๆนะคะที่เคยใช้ตัวไหนแล้วก็อยากจะมาแบบเมาส์มอยกัน หรือว่าจะแนะนำเมย์ว่าลองตัวนั้นตัวนี้ไหมอะไรเงี้ยก็มาแนะนำได้ที่คอมเมนต์ได้เลยนะคะ ก่อนจะจากไปวันนี้นะคะเมย์ก็ฝากกดไลค์กด subscribe channel ของเมย์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะเมย์ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนค่ะบ๊ายบาย